คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเจาะนะครับเจาะดูพิมพ์แบบทีละจุดนะครับเพื่อที่จะให้เรา จำพิมพ์ได้ง่ายๆนะครับ ว่าแต่ละพิมพ์มีศิลปะอย่างไรบ้าง การได้ดูนะครับทีละจุดเนี่ยผมว่า ทำให้เราจำได้ง่ายแล้วก็แยกพิมพ์ได้ง่ายวันนี้ คลิปนี้ก็จะเป็น เราจะเจาะดูนะครับ ในเรื่องของ ใบหน้าหรือพระพักตร์นะครับบวกกับพระเกศนะครับ ก็คือว่าพิมพ์ใหญ่เอาเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่ใบหน้านะครับ ว่า มีศิลปะอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันครับ นี่ครับองค์ที่1นะครับองค์ที่1ของพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเราสังเกตนะครับใบหน้านะครับ เราสังเกตใบหน้านะครับ ใบหน้าองค์นี้นะครับใบหน้าองค์นี้นะครับเห็นไหม ใบหน้าองค์นี้นะฮะ ด้านนี้ดูสูงนะครับด้านนี้จะดูสูง ด้านนี้ดูสูง และแคบ ด้านนี้ดูป้านกว้าง บ้านนี้ดูป้านกว้างและพระเกศ นี้สะบัดสวยนะครับสะบัด และทะลุ อันนี้คือลักษณะของ ใบหน้าหรือพระพักตร์ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่2นะครับ ดูองค์นี้ครับ นะฮะ ศิลปะจะคล้ายๆกันนะครับคือด้านนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะด้านนี้จะแคบแต่สูงนะครับ ด้านนี้จะดูป้านออกนะ คล้ายๆลาดลงนะครับ แล้วเกศสะบัดพลิ้วนะครับเกศสะบัดพลิ้ว อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ ของใบหน้าหรือพระพักตร์ของพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับเราดูนะครับ ใบหน้าครับจะคล้ายๆกันนะครับ ใบหน้าด้านนี้นะครับเนื้อของใบหน้าด้านนี้นะฮะ จะไม่มากนะครับด้านนี้ก็จะป้านออกนะครับคล้ายๆจะลาดนะครับ นักเกศ เกศตรงนี้จะเอ็นเล็กน้อยนะครับจะไม่สะบัด นะครับสะบัดหรือไม่สะบัดนั่นก็แล้วแต่องค์นะครับแล้วแต่องค์เพราะว่าพิมพ์ใหญ่นั้น ก็มีหลายพิมพ์นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ ลอง ดูว่าลักษณะของพิมพ์ที่มักจะมีจุดร่วมกันคือตรงไหนบ้างนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับใบหน้านะ ครับองค์นี้จะ ใบหน้าจะนูนเด่นแต่ลักษณะของใบหน้าที่คล้ายกันคือด้านนี้นะครับด้านนี้จะแคบและสูงด้านนี้จะป้านออกเห็นไหมฮะ องค์นี้ก็เกศทะลุซุ้มสะบัดเล็กน้อยนะครับ นะฮะดูองค์นี้นะครับ องค์นี้อะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ นี่ลักษณะของใบหน้าของศิลปะพิมพ์ใหญ่นะครับ จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ คือด้านนี้นะครับจะแคบด้านนี้จะแคบแต่สูงด้านนี้จะป้านออกกว้าง แล้วก็ การสะบัดของพระเกศเห็นไหมฮะ มีความอ่อนช้อยนะครับ งดงามนะครับ นี่คือเราเจาะเฉพาะใบหน้ากับพระเกศนะครับ ครับองค์นี้เห็นไหมฮะ นะฮะ ลักษณะรีนะครับ ที่นะฮะลักษณะเป็นรูปไข่นะครับ แต่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ยังไงก็ดูมีเนื้อที่ว่า แคบหรือเนื้อน้อยกว่าด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็น จุดสังเกตใบหน้ากับ นี้ก็เกศทะลุซุ้มนะครับกับพระเกศ นะครับ เห็นเส้นพระเกศไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้องค์ สุดท้ายกับศิลปะนะครับ ใบหน้านะครับ ในส่วนของพระพักตร์หรือใบหน้านะฮะ องค์นี้ก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมฮะ ด้านนี้เห็นไหมครับ พระพักตร์ด้านนี้ใช่ไหมครับ แคบ สูง เนื้อด้านนี้จะนะไม่มากแต่ด้านนี้จะป้านออกกว้างนะครับ พระเกศสะบัดเล็กน้อย องค์นี้ไม่ทะลุนะครับ แต่ชน นะครับ ชนจดนะครับ จดซุ้ม นะครับ นั่นก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ศิลปะของพระสมเด็จวัดระฆัง โดยเฉพาะใบหน้านะครับ พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ อาจจะ มี ข้อสังเกตในส่วนจุดอื่นๆอีกต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านที่มีความสนใจและก็ชื่นชอบในศิลปะ พระสมเด็จวัดระฆังติดตามกันได้นะครับ จากนิกกี้บารมีสมเด็จขอบคุณมากครับ